อย่าลืมกด subscribe หรือกดติดตามและกดกระดิ่งริงๆเพื่อแจ้งเตือนคลิปเมนูอร่อยๆของพวกเราด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Keto by ning nantana นะคะ วันนี้หนิงก็จะชวนทำเมนูง่ายๆนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Red Velvet Cheesecake Brownie นะคะ เป็นบราวนี่สีแดงค่ะ สร้างลายสวยๆแบบนี้นะคะ ทำง่ายมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ มาดูเนื้อขนมกันนะคะ บราวนี่ของเรานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Red Velvet Brownie นะคะ เนื้อก็จะฉ่ำมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ มาชิมกันค่ะ ฉ่ำๆกันเลยค่ะ เนื้อมีความหนึบมากๆเลยค่ะเพื่อนๆหวานไม่มากนะคะ มีความมันๆของชีสเค้กนะคะ ดูความหนึบเลยค่ะ ทำง่ายมากๆ ลองไปทำทานกันดูนะคะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกก็จะใส่เนยและดาร์กช็อกโกแลตลงไปนะคะ ดาร์กช็อกโกแลตสามารถใช้ได้ตั้งแต่ 85% ขึ้นไปค่ะ จากนั้นเราก็จะทำละลายนะคะ ให้เขาเข้ากัน เพื่อนๆสามารถนำไปทำละลายนะคะ ตามวิธีที่เพื่อนๆถนัดได้เลยนะคะ ส่วนหนิงจะนำไปละลายด้วยไมโครเวฟค่ะ เดี๋ยวเรานำไปเข้าไมโครเวฟนะคะ หลังจากนำออกจากไมโครเวฟนะคะ ประมาณ 30 วินาทีค่ะ ไฟแรงสุด เพื่อนๆค่อยเพิ่มเวลานะคะ ระวังเขาจะไหม้ จากนั้นเราก็จะคนให้เขาละลายเข้ากันดีค่ะ คนไปเรื่อยๆเขาก็จะละลายเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วเราก็พักเขาเอาไว้ก่อนนะคะ ถัดมาในส่วนของเหลวนะคะ เราก็จะใช้ไข่ไก่นะคะจำนวน 2 ฟอง จากนั้นก็จะใส่สารให้ความหวานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอิริทริทอลนะคะนำไปปั่นให้ละเอียดนะคะ ก็จะเป็นผงละเอียดละเอียดค่ะ จากนั้นเราก็จะทำการตีนะคะ ให้เขาละลายเข้ากันดีค่ะ จนสีเขาซีดจางลงเลยนะคะ หลังจากที่เขาเข้ากันดีแล้วนะคะ แล้วช็อกโกแลตของเราก็อุ่นๆดีแล้วนะคะ เราก็จะเทลงไปเลยค่ะ คนให้เขาเข้ากันดีค่ะ ตวงแป้งแอลมอนด์ผงฟูและเกลือนะคะ ใส่ในชามเดียวกันนะคะ จากนั้นเราก็ทำการคนนะคะ ให้เขาเข้ากันค่ะ เทส่วนผสมของแห้งนะคะ แป้งอัลมอนด์ลงไปในส่วนของดาร์กช็อกโกแลตได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะก็คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ใส่สีแดง สีผสมอาหารลงไปนะคะ จากนั้นก็คนให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะ ใช้พายางนะคะ คน โดยเราจะปาดส่วนผสมที่อยู่ด้านข้างโถนะคะ แล้วก็ใต้โถนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ ไม่งั้นเวลาอบออกมาค่ะ เขาจะเป็นไตได้นะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ส่วนผสมของเราเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะเทลงพิมพ์ขนาด 8x8 นิ้วนะคะ รองกระดาษรองอบนะคะ ที่ด้านล่างของพิมพ์ด้วยค่ะ เราจะเก็บส่วนผสมเอาไว้เล็กน้อยนะคะ เอาไว้หยอดหน้านะคะ ตอนที่เราแต่งด้านหน้ากันค่ะ จากนั้นก็เกลี่ยนะคะ ให้เขาทั่วๆพิมพ์นะคะ มาทำในส่วนของชีสเค้กนะคะ ก็จะใช้ครีมชีสนะคะ ที่อุณหภูมิห้องวางให้เขาคลายความเย็นก่อนนะคะ คนนะคะ ให้เขาเนียนเข้ากันดีค่ะ เพื่อนๆสามารถใช้พายยางแบบนี้นะคะ หรือว่าจะใช้เครื่องผสมอาหารนะคะ เป็นแบบมือถือนะคะ ก็ได้ค่ะ คนจนเขาเนียนดีนะคะ ใส่สารให้ความหวานนะคะ เป็นอิริทริทอลผงนะคะ ที่นำไปบดให้ละเอียด แล้วก็เติมความหอมนะคะ ด้วยกลิ่นวานิลานะคะ เล็กน้อย ผสมนะคะ ให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะ เนียนเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่ไข่ไก่ลงไป1ฟองค่ะ แล้วก็ผสมให้ทุกอย่างนะคะ เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ลักษณะจะคล้ายๆกับโยเกิร์ตเลยค่ะ เทส่วนของครีมชีสนะคะ ลงบนหน้าของบราวนี่ได้เลยค่ะ เทให้ทั่วๆนะคะ จากนั้นก็จะใช้ไม้พายนะคะ พยายามเกลี่ยนะคะ ให้ ทั่วๆด้านหน้าเลยค่ะ ส่วนของบราวนี่นะคะ ที่เราเก็บเอาไว้ค่ะ นำมาหยอดด้านหน้านะคะ หยอดเป็นวงกระจายกระจายค่ะ สร้างลายนะคะ โดยใช้ปลายมีด ปลายช้อนส้อมนะคะ ได้เลยนะคะ ทำการวนๆตามลายที่เราต้องการได้เลยค่ะ วนไปเรื่อยๆนะคะ จนเราพอใจค่ะ จากนั้นเราก็นำเข้าเตาอบได้เลยค่ะ หลังจากครบเวลานะคะ เราก็นำเอาออกจากเตาอบได้เลยค่ะ เอาออกมาแล้วนะคะ ก็วางพักไว้บนตะแกรงก่อนนะคะ ให้เขาเย็นก่อนนะคะ ประมาณสัก10นาทีค่อยเอาออกจากพิมพ์ค่ะ ครบ 15 นาทีแล้วนะคะ เราก็จะใช้มีดนะคะ แซะขอบๆก่อนนะคะ จากนั้นนะคะก็ยกขึ้นมาได้เลยค่ะ ปล่อยให้เขาเย็นที่อุณหภูมิห้องก่อนนะคะ จากนั้นเราจะนำไปเข้าตู้เย็นกันค่ะ แช่เอาไว้อย่างน้อยนะคะ 3 ชั่วโมงก็ได้นะคะ แล้วค่อยออกมาตัดเสิร์ฟกันค่ะ หลังจากที่เค้กของเรานะคะ เข้าตู้เย็นจนเขาเซ็ตตัวดีแล้วนะคะ เราก็จะนำเอาออกมาตัดกันนะคะ เราก็จะตัด 16 ชิ้นนะคะ ถาด 8x8 ตัด 16 ชิ้น อันนี้ก็จะแบ่งครึ่งนะคะ กดลงไปตรงๆได้เลยนะคะ เช็ดมีดทุกครั้งนะคะ